กนไปต่างเมืองเด้อผมแม่ไปน้องมันนี่เพื่อนมาเก็บมักชัยไปกินน้ำทาง ไปต่างเมืองไปหายามลูกสาวก็ยะหักกงวังมันตีเห็นมันบุกเกิดอีกได้ เมื่อนี้มืดคนคึมอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องคือฝนต,ตกอีกอยู่ฟ้าน,นี่เกือบไปติกเบ็ดฝนตกบางแหงน้ำไหลดินไหลดอนน้ำจะเต็มพุ้ยอยู่เรืองคะได้ป่าประมาณเศร้าปลายโต พอแล้วยาวไร่พี่ได้ป่ายมันพี่ได้บ่อนพี่พี่แคมปทางพี่นึกว่ากินน้ำเนียด้วยนัวเนอมันอันนั้นบรรจุได้ระดกระดากระโดดกระรวมแล้วเป็นเหยือนยาแม่แบบแม่มาแช่

อืมพอแล้วไปได้ละฮะ,อ,ะอยู่ดีไม่แง่พี่นอ้องมากินหมักเชอร์รี่น้ำกันด้พี่นอ้องเก็บเติมถุงจะไปกินน้ำทา่า